ว่าวัดหนองตาแต้มท่านก็ แต่โดยเฉพาะแล้วก็สามัคคีสำหรับในวันนี้ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกับบรรดาญาติแล้วก็ไปถึงอำเภอปรานบุรี เมื่อวานนี้นะฮะผมก็มาที่วัดนะครับก็ได้พูดคุยกับหลวงพ่อบ้าง
หกข้าวเหนียวมะม่วงคุณโยมจรานินคุณโยมนะครับแล้วก็ที่เก้าอันนี้ไป survey มาแล้วไปอะไรถามมาแล้วอร่อยเข้าใจว่าไก่คือส่วนไก่ทอดส่วนผัดกะเพราก็คือเอาหมูมาผัดกับใบกะเพรามาจะนำมาร่วมด้วยเป็นประจำนะครับแล้วก็ที่สิบเอ็ดขนมจีนน้ำยาจากจากคุณโยมเพ็ญศรีศักดิ์ประเสริฐน้องตะเย็นนี้ก็ลูกหลานช่างเสกนะครับ คุณโยมทองสามเกิดร่วมนะครับตรงมา ร้านลาบไก่ เอามาร่วมพอแก้วชวีห้วยขวางนะครับนำมา ชุบกับ อะไรอะโกโก้คล้ายๆไอติมป๊อปนะไอติมป๊อปเนี่ยเขาจะเอาไอศครีมเนี่ยไปชุบกับโกโก้ก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่คุณโยมเรื่องนะครับคุณด้วงใบเนียน
นะฮะตรงนี้ก็เป็นที่ของ แล้วก็
ก็พยายามที่จะปฏิบัติ วันศาสนาวันสำคัญของโลกวันนี้วันวิสาขบูชาซึ่ง ทางเราจะมีการทำบุญตักบาตรนะของท่านพระครูวิทยาธิการอุโบสถวัดหนองตะแต้มพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับร่วมทำบุญตักบาตร มิถุนายนนะครับวันวิสาขบูชา วันสำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถกราบนมัสการเจ้าคณะอำเภอ
กันบ้างอะไรบ้างสำหรับเดี๋ยวนี้แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการทอดพระป่าสามัคคีขึ้นในช่วง
ใช้ตลับเมตรวัดขึงเชือกเว้นช่องไฟ
พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ช่วยกันนะครับช่วยกันนะอย่างเช่นที่โต๊ะ นะครับเก็บภาชนะไม่ว่าจะเป็นแก้ว เมื่อสักครู่นี้มีบางโรงเรียนนะครับบางโรงเรียนได้นำพุ่มผ้าป่ามาแล้วก็ นะครับก็ถือว่าเป็น กิจกรรมที่สำคัญซึ่ง ทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
นะฮะอากาศไม่ร้อนครับนะฮะถ้าท่านจำของพุ่มของท่านได้นะฮะมีชื่ออยู่นะครับก็ขอเชิญแล้วนะครับเพื่อความว่องไว นะฮะแต้ม นะครับเพื่อทำการทอดนะฮะในวันนี้จุดประสงค์และทางวัดหนองตาแต้มด้วยการนำของท่านพระครูวิทยาธิการพุ่มมานะฮะร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการ ทอด หนึ่งนะ ไปเลยแม่ไปเลยครับ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยบาท เอ่อมี มี เลยนะครับนะ ซอง นะ ซองนะครับซองนะครับในซองที่หนึ่งร้อยบาทใคร อ๋อ นะมีเงินหนึ่งร้อยบาทนะไม่ทราบว่าของใคร ในซองหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เมื่อโยมไม่ได้มายืมโยมก็อย่าเสือกเอามาคืนโอ้โหเป็นเรื่อง <laughs> วัดแตกก็ฝากไว้นะครับว่าพระเป็นผู้ดูแลรักษาให้โยมใช้พระไม่ใช้หรอกนะครับพระมี ความ
คุณเชษฐ์ครับพรุ่งนี้ครับเชิญเชษฐ์ครับ
นะครับเพราะทุกท่านได้มาร่วมในการทอดผ้าป่าสามัคคีแค่สามวันเท่านั้น นะครับทั้งชีวิตเราจะมีเวลาที่จะต้องทำซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะได้สักเท่าไหร่วันนี้เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด คุณประทีป ครับเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้น นะครับก็ต่อเมื่อครบ องค์สามนะครับนั่นก็คือกาย วาจาและก็ใจ นี้สักนิดนะครับ อีก อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ อากาสุโน
นับว่าเป็นโชคบุญลาภอันประเสริฐของพวกเราที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา
ขอ
พวกเราที่เกิดมาแล้วมีบุญวาสนากับวัดหนองตาแต้มแห่งนี้เพราะอย่างน้อยนัก ที่เราจะเกิดมาพบปะกันเพราะการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละไขจึงเป็นเหตุให้ตรัสรู้ได้เมื่อพวกเรามาพบปะได้อย่างนี้เป็นโชคลาภอันประเสริฐเป็นโชคที่ประเสริฐแล้วที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ของพวกเรา ให้บุญให้กุศลอยู่เสมอ ตามมอบหมายและจงตั้งใจชำระบุญคุณของตัวและจงไปในวันนี้และก็พวกเราได้ ตัวนี้ แก่เราแล้วเราต้องมีการชำระสังฆทานโดยที่ต้องสังฆทานของเรา อันเป็นตัวประธานให้อันมีเจ้าภาพปัจจัยเราได้ทำก็คือสังฆทานไม่ใช่บุญกุศลปัจจัยนี้
นี้นะครับเป็นวัน ขึ้น ตัสสะภะคะวะโต อะระหะ คันทิงสะปริวารัง ภิกขุสังฆสะ สะปริวารานิ ฟังผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายระฆัง ทั้งหลายเหล่านี้ กุศลจงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร พระทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ครับ
มามามารับ ข้างหลัง
อ่า ครบรอบอุโบสถ เพราะฉะนั้นการสร้างวิหารคต ต้องใช้จตุปัจจัย นะ จำนวนมากพอสมควร ก็งบประมาณไว้ประมาณสิบล้านบาทด้วยกัน ในการที่จะได้ทำการสร้างวิหารคต ฉะนั้นทางวัด นะก็จะได้จัดให้มีการทอดพระป่าประจำปีในวันนี้ และโดยเฉพาะปีนี้ก็จะได้รวบรวมจตุปัจจัย เอาไว้ทำการ ก่อสร้างวิหารคตที่จะขึ้นเกิดในระยะข้างหน้าของวัดหนองตาแต้ แต่ก็น่าอนุโมทนากับบรรดาญาติโยมเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในปีนี้ ทางวัด นะก็ได้รับความ ศรัทธาจากบรรดาญาติโยม นะขนาดทางวัดไม่ค่อยได้บอกบรรดาญาติโยม แต่ญาติโยมก็มาร่วมกัน นะกันเป็นจำนวนพอสมควร ก็ถือว่า ความศรัทธาของบรรดาญาติโยมสาธุชนที่มีต่อวัดหนองตาแต้ ซึ่งเราได้ทำการก่อร่างสร้างวัดกันมาโดยตลอด โดยเฉพาะญาติโยมชาววัดหนองก็จะได้รับความศรัทธาจากบรรดาญาติโยมสาธุชนเป็นอย่างดี น้ำพระป่าก็ตาม คณะบุญต่างๆที่ได้มาร่วมใน สิ่งเหล่านี้แสดงออกสร้างวิหารคต ซึ่งจะกำหนดการก่อสร้างเร็วๆในขณะข้างหน้านี้ ก็หวังว่าบรรดาญาติโยมสาธุชนคิดว่า อีกไม่นานญาติโยมจะได้เห็นวิหารคตที่ขึ้นรอบบุญบำเพ็ญกุศลของบรรดาญาติโยมสาธุชน ฉะนั้นทางวัดหนองตาแต้ก็หวังว่า คงจะได้รับความศรัทธาจากบรรดาญาติโยมสาธุชนเป็นอย่างดีอย่างนี้โดยตลอด แล้วก็โดยเสมอมา ในระยะการก่อสร้างของวัดหนองตาแต้สิบกว่าปีที่ผ่านมา ก็ได้รับความศรัทธาจากบรรดาญาติโยมเป็นอย่างดีฉะนั้น ก็ขอให้บรรดาญาติโยมสาธุชน ที่ที่ได้บำเพ็ญบุญสร้างบุญสร้างกุศลวันนี้ไปให้กับผู้ที่เป็น ญาติที่ล่วงลับปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านในเคหสถาน ก็จะได้รับอนุโมทนาบุญจากบรรดาญาติโยมสาธุชนที่ได้ร่วมทำกัน ฉะนั้นต่อไปนี้บรรดา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็ขอให้ท่านตั้งอกตั้งใจ นะกรวดน้ำรับพร นะในช่วงต่อไป พระสงฆ์ทั้งปวงจะได้ให้พรกับบรรดาญาติโยม แล้วก็จะได้นำบรรดาญาติโยมกรวดน้ำอีกวาระหนึ่ง ซึ่งบุญที่บรรดาญาติโยมได้สั่งสมในวันนี้ ก็จะได้สมบูรณ์กับบรรดาญาติโยมฉะนั้นตั้งอกตั้งใจรับพรและก็จะได้กรวดน้ำกันเป็นลำดับต่อไป วาริวหาปุราปาริ เปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตัสสะเพปุเรนตุโชติ วิวันจันตุสัพพะ โค วินาศตุมาเต ภวะ ตา โล มาวัฏันติอายุ นุภาเวนะจานุภาเวนะ เวนะทิยสาวกานุภาเวนะสัพ เพโรคาสัพ เพวินาสันตุอายุวัฒ ธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกพลวัฒ นวัฒโกสุขวัฒโก โหตุสัพพทาทุกโรคพยาเวลาโสกาสันตุจุปัตถวา พระเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมังคลังรักขันตุ
จะได้นำบรรดาญาติโยมได้กรวดน้ำกันอีกวาระหนึ่งซึ่งบางท่าน อาจจะกรวด
ยาตโย นะ ด้วยเดชะ ข้าพเจ้า ส่วนกุศล ที่ได้กระทำ ไปในวันนี้ ขอให้ไปอุดหนุน ค้ำชู ญาติกา คนเคยร่วมการงาน
สัตว์น้อย นางแม่ธรณี นางแม่ภวิยาบาล ชั้นจาตุ มหาราชิกา จนถึงพรหมา เบื้องต่ำ ตั้งแต่นวาล และอนันทจักรวาล ท่านทั้งหลาย ที่ได้ทุกข์ ขอให้พ้นไปจากทุกข์ ท่านทั้งหลาย ที่มีสุข ขอให้มีสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะ ข้าพเจ้า ได้ที่ได้กระทำ ไปมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ ในอนาคตกาล ตามความเจตนา ตามความปรารทุกทุกประการเทอญ เอาให้กับบรรดาญาติโยมได้ทราบว่าวันนี้ ทางวัดได้รับจตุปัจจัยในการทอดพระป่าสามัคคีจากบรรดาญาติโยมสาธุชน เป็นเงิน แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ห้าสิบแปด บาทด้วยกัน นะ แปดแสนเจ็ดหมื่น ห้าพันห้าสิบแปด บาทนะวันนี้ญาติโยมนะก็ได้ร่วมสละจตุปัจจัย ในการสร้าง นะ วิหารคดในการทอดมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบารมีของหลวงพ่อนะ พร้อมทั้งหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ในวิหารวัดหนองตาแต้ จงดลบันดาลให้บรรดาญาติโยมสาธุชนที่ได้สละจตุปัจจัยกำลังทรัพย์กำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานคาวและจตุปัจจัย ที่ได้กระทำในวันนี้ ด้วยอำนาจแห่งบารมีทั้งหลายที่ได้กล่าวมานั้นจงดลบันดาลให้บรรดาญาติโยมสาธุชน ประกอบอาชีพการงานมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง การเงินการทองขอให้ไหลมาเทมา ครอบครัวขอให้อยู่เย็นเป็นสุข จะไปไหนมาไหนขอให้ตลอดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวง มีร่างกายพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคาพยาธิ มีพละกำลังสามารถประกอบกิจการงานที่มีความปรารถนา ให้ประสบความสำเร็จจงทุกประการเทอญ
ครับช่วงนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านกราบ
ตั้งหมดไหนพี่อ๋อทีวีเอ